ในบทเหล่านั้น บทว่าเป็นธรรมที่จะนำผู้ปฏิบัติให้ออกไปได้ คือนำไปเพื่อประโยชน์แห่งมรรคและเพื่อประโยชน์แห่งผล บทว่าปรารภความเพียร คือปรารภความเพียรอันจะให้สำเร็จสุขแก่ตน ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดเกียจคร้านในธรรมวินัย อันตถาคตกล่าวไว้ดีแล้ว ผู้นั้นย่อมอยู่เป็นทุกข์ ผู้ใดมีความเพียรอันปรารภแล้ว ผู้นั้นย่อมอยู่เป็นสุข ดังนี้ ด้วยประการดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอานิสงส์แห่งกุลบุตรผู้ปฏิบัติชอบในคำสอน อันจะทำผู้ปฏิบัติให้ออกไปจากทุกข์ได้แล้ว เมื่อจะทรงขยายพระธรรมเทศนาอีก จึงตรัสคำเป็นอาทิว่า ดูก่อนจุนทะ ก็พระศาสดาอุบัติแล้วในโลกนี้ ดังนี้ ในบทเหล่านั้น บทว่าสาวกทั้งหลายเป็นผู้ไม่รู้แจ้งอรรถ คือไม่มีปัญญาที่จะตรัสรู้ได้ บทว่าทำให้มีบทอันรวบรวมไว้พร้อมแล้ว คือกระทำด้วยบทอันรวบรวมไว้ทั้งหมด อธิบายว่าไม่ใช่รวบรวมไว้อย่างเดียว ปาฐะว่า สัพพสังคาหะปทัคตัง ดังนี้บ้าง คือไม่อยู่ในบทที่รวบรวมไว้ทั้งหมด อธิบายว่าไม่สงเคราะห์เข้าเป็นอันเดียวกัน บทว่าทำให้มีปาฏิหาริย์ คือเป็นธรรมที่นำผู้ปฏิบัติให้ออกจากทุกข์ได้ บทว่าตลอดถึงเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย คือประกาศไว้ด้วยดีแล้ว ตั้งแต่มนุษยโลกจนถึงเทวโลก บทว่าย่อมเป็นเหตุให้เดือดร้อน คือเป็นผู้ทำความเดือดร้อนในภายหลัง บทว่าศาสดาของเราทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเพื่อแสดงถึงอาการอันทำให้เดือดร้อนของสาวกเหล่านั้น บทว่าย่อมไม่เป็นเหตุเดือดร้อนในภายหลัง อธิบายว่าชื่อว่าย่อมไม่ทำความเดือดร้อนในภายหลัง เพราะข้อที่สาวกทั้งหลายอาศัยพระศาสดาพึงบรรลุได้บรรลุแล้ว บทว่าเถโรได้แก่ผู้มั่นคง คือประกอบด้วยธรรมมันทำให้เป็นผู้มั่นคง คำว่ารัตตัญญูเป็นต้น มีเนื้อความกล่าวไว้แล้ว บทว่าเอเตหิเจปิ คือด้วยคำเหล่านี้ ท่านกล่าวไว้ตอนต้น บทว่าเป็นผู้บรรลุธรรมอันเกษมจากโยคะ ความว่าพระอรหันต์ชื่อว่าเป็นแดนเกษมจากโยคะในธรรมวินัยนี้ เพราะพระอรหันต์เป็นแดนเกษมจากโยคะสี่ สาวกทั้งหลายบรรลุพระอรหันต์นั้น บทว่าควรที่จะกล่าวพระสัทธรรมได้โดยชอบ อธิบายว่า พึงเป็นผู้สามารถจะกล่าวพระสัทธรรมได้โดยชอบ เพราะเล่าเรียนมาเฉพาะหน้า บทว่าเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ คือพระอริยสาวกทั้งหลายเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ บทว่าเป็นผู้บริโภคกาม คือคฤหัสถ์ผู้เป็นพระโสดาบัน บททั้งหลายเป็นต้นว่า พรหมจรรย์สำเร็จผลนั้น พิสดารแล้วในมหาปรินิพพานสูตรนั่นแหละ บทว่า ลาภคยะ สัคคปัตตัง แปลว่าถึงความเลิศด้วยลาภและด้วยยศ บทว่า ดูก่อนจุนทะ ภิกษุทั้งหลายผู้เป็นเถระ เป็นสาวกของเราในบัดนี้มีอยู่แล ดังนี้ ผู้เป็นเถระในบทนี้ ได้แก่พระเถระมีพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะเป็นต้น บทว่าภิกษุณีทั้งหลาย ได้แก่เขมาเถรี และอุบลวรรณาเถรีเป็นต้น บททั้งหลายว่า อุบาสกทั้งหลายผู้เป็นสาวก เป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวห่มขาว ประพฤติพรหมจรรย์ ดังนี้ อุบาสกในที่นี้ได้แก่จิตตคหบดี และหัตถกะอาลวกะเป็นต้น บทว่าผู้บริโภคกาม ได้แก่จุลอนาถบิณฑิกะ และมหาอนาถบิณฑิกะเป็นต้น บทว่า หญิงผู้เป็นพรหมจาริณี ได้แก่หญิงทั้งหลาย มีนันทมารดาเป็นต้น บทว่าหญิงผู้บริโภคกาม ได้แก่หญิงทั้งหลาย มีนางกุชชุตราเป็นต้น บทว่า สภาการะสัมปันนัง ได้แก่ผู้ถึงพร้อมด้วยการทั้งปวง บทว่า อิทะเมวตัง ความว่า บุคคลเมื่อจะกล่าวถึงพรหมจรรย์นี้ คือธรรมนี้พึงกล่าวโดยเหตุ โดยนัยยะอันชอบ บทว่า อุทธกสุทัง ตัดบทเป็น อุทธโกสุทัง บทว่า ปัสสังนะปัสสติ คือบุคคลเห็นอยู่ ชื่อว่าย่อมไม่เห็น ได้ยินว่า อุทกรามบุตรนั้นถามปัญหานี้กับมหาชน มหาชนกล่าวว่า ท่านอาจารย์ พวกเราไม่รู้ ขอท่านอาจารย์โปรดบอกแก่พวกเราเถิด อุทกรามบุตรจึงกล่าวว่า ปัญหานี้ลึกซึ้ง เมื่อมีอาหารสัปปายะอาจคิดได้ประเดี๋ยวเดียวก็ตอบได้ แต่นั้นมหาชนทั้งหลายเหล่านั้น ก็พากันทำสักการะใหญ่ตลอด4 เดือน อุทกรามบุตรเมื่อจะกล่าวปัญหานั้น ได้กล่าวคำเป็นอาทิว่า บุคคลเห็นอยู่ซึ่งอะไรจึงชื่อว่าย่อมไม่เห็น ดังนี้ ในบทเหล่านั้น บทว่า มีดโกนลับดีแล้ว คือลับเสียคมกริบ ในข้อนี้มีอธิบายว่า ใบมีดโกนลับดีแล้วย่อมปรากฏ แต่คมมีดโกนไม่ปรากฏ บทว่า สังคมะสังคมะ คือรวบรวมตรวจตราอรรถด้วยอรรถพยัญชนะด้วยพยัญชนะนั้น อธิบายว่า นำมาเปรียบกันอรรถกับอรรถพยัญชนะกับแม้พยัญชนะ บทว่าพึงรวบรวม คือพึงบอกได้พึงสอนได้ บทว่ายทิทังพรหมจริยัง ความว่า ศาสนาพรหมจรรย์ทั้งสิ้นนี้ บทว่า ตัตระเจ คือในท่ามกลางสงฆ์นั้นหรือในภาษิตของสพรหมจารีนั้น ในบททั้งหลายว่า ท่านผู้มีอายุถือเอาอรรถนั่นแลผิดได้ยกพยัญชนะทั้งหลาย ผิดดังนี้ อธิบายว่า ในบทนี้ว่าสติปัฏฐานสี่ ย่อมถือเอาอรรถว่า อารมณ์คือสติปัฏฐาน ยกพยัญชนะขึ้นว่า สติปัฏฐานิ บทว่าอิมัสสะเกนุโขอาวุโส อัฏฐสะ ความว่า พยัญชนะทั้งหลายเหล่านี้คือจัตตาโรสติปัฏฐนา หรือว่าพยัญชนะทั้งหลายเหล่านั้นคือจัตตาริ สติปัฏฐานิ ของอรรถว่าสตินั่นแหละคือสติปัฏฐาน บทว่าอย่างไหนจะสมควรกว่ากัน คือพยัญชนะทั้งหลายของอรรถนี้อย่างไหน บทว่าเข้าถึงกว่า คือแน่นกว่า บทว่า แห่งพยัญชนะทั้งหลายเหล่านี้ คืออรรถนี้ว่าสตินั่นแหละคือสติปัฏฐานหรือว่าอรรถนั้นว่า อารมณ์คือสติปัฏฐาน แห่งพยัญชนะทั้งหลายว่าจัตตาโรสติปัฏฐานา บทว่า ดูก่อนผู้มีอายุของอรรถนี้ คือของอรรถนี้ว่า อารมณ์เป็นสติปัฏฐาน บทว่า ยานิเจวะเอตานิ ความว่า พยัญชนะเหล่านี้ใดอันข้าพเจ้ากล่าวแล้ว บทว่า โยเจวะเอโส ความว่า ใดอันข้าพเจ้ากล่าวแล้ว บทว่าโสเนวะ อุสสาเทตโพ ความว่า พวกเธอควรตั้งอยู่ในอรรถและในพยัญชนะโดยชอบก่อน แต่สพรหมจารีนั้นพวกเธอไม่ควรยินดี ไม่ควรรุกราน บทว่า สัญญาเปตโพ แปลว่าควรให้รู้ บทว่าตัสสะจะ อัตถสะ คือแห่งอรรถ ว่าสตินั่นแหละคือสติปัฏฐาน บทว่า เตสัญจะ พยัญชนานัง คือแห่งพยัญชนะว่า สติปัฏฐานา บทว่า นิสันติยา คือเพื่อพิจารณาเพื่อทรงไว้ พึงทราบเนื้อความในวาระทั้งหมดโดยนัยยะนี้ บทว่า ตาทิสัง แปลว่าเช่นกับท่าน บทว่า อัตถุเปตัง ได้แก่ถึงโดยอรรถ คือรู้ซึ่งอรรถ บทว่า พยัญชปูเปตัง ได้แก่เข้าถึงโดยพยัญชนะ คือรู้ซึ่งพยัญชนะ พวกท่านสรรเสริญภิกษุนั้นอย่างนี้ จริงอยู่ภิกษุนั้นไม่ชื่อว่าเป็นสาวกของพวกท่าน ดูก่อนจุนทะ ภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นพระพุทธะด้วยประการดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตั้งภิกษุพหูสูตในตำแหน่งของตน บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะทรงขยายพระธรรมเทศนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นกว่านั้น จึงตรัสคำเป็นอาทิว่า ดูก่อนจุนทะ เราไม่แสดงธรรมแก่พวกเธอเพื่อปิดกั้นอาสวะทั้งหลายที่เป็นไปในปัจจุบันเท่านั้น ดังนี้ ในบทนั้น อาสวะทั้งหลายอันเกิดขึ้นเพราะมีปัจจัยเป็นเหตุในโลกนี้ ชื่ออาสวะเป็นไปในปัจจุบัน อาสวะทั้งหลายอันเกิดขึ้นเพราะมีการบาดหมางกันเป็นเหตุในปรโลก ชื่อว่าอาสวะเป็นไปในภพหน้า บทว่าสำรวม คือเพื่อปิดโดยที่อาสวะเหล่านั้นเข้าไปไม่ได้ บทว่า ปฏิฆาตายะ คือเพื่อกำจัดด้วยการทำลายราก ในบททั้งหลายว่า เราอนุญาตจีวรแก่พวกเธอ ก็เพียงเป็นเครื่องกำจัดหนาว ดังนี้ อธิบายว่า จีวรนั้นสามารถเพื่อกำจัดหนาวแก่พวกเธอ ข้อนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า จีวรใดอันเราอนุญาตแก่พวกเธอ พวกเธอจักห่มจีวรนั้นแล้ว ทำความสนุกก็ดี ถือตัวก็ดี ดังนี้เราไม่อนุญาต แต่พวกเธอห่มจีวรนั้นแล้วทำการกำจัดหนาวเป็นต้น แล้วจักกระทำโยนิโสมนสิการสมณธรรมสะดวก ดังนี้เราอนุญาต แม้บิณฑบาตเป็นต้นก็อย่างเดียวกับจีวร ก็การพรรณนาอนุบทในที่นี้พึงทราบโดยนัยยะที่กล่าวแล้วในวิสุทธิมรรคนั่นแหละ บทว่า สุขันลิกานุโยคัง แปลว่า ประกอบความเพียรเฉื่อยแฉะในความสุข อธิบายว่า ความเป็นผู้พอใจในการเสพสุข บทว่า สุขเข คือกระทำให้ตั้งอยู่ในความสุข บทว่า ปีเนติ คือทำให้เอิบอิ่ม คืออ้วน บทว่า อัตถิตธัมมา คือเป็นสภาพไม่ยั่งยืน บทว่า ชิวหาโนอัตถิ อธิบายว่า ปรารถนาเรื่องใดๆ เมื่อกล่าวถึงเรื่องนั้นๆ บางครั้งกล่าวถึงมรรค บางครั้งกล่าวถึงผล บางครั้งกล่าวถึงนิพพาน บทว่า ชานตา คือรู้โดยสัพพัญญุตญาณ บทว่า ปัสสตา คือเห็นด้วยจักษุ บทว่า คัมภีระเนโม คือฝังเข้าไปในดินลึก บทว่า สุนิขาโต คือฝังแน่น บทว่า เอวะเมวะ โขอาวุโส ความว่า พระขีณาสพเป็นผู้ไม่ควรประพฤติล่วงฐานะเก้า เป็นผู้ไม่หวั่นไหว ไม่สะเทือนในการประพฤติล่วงนั้น ในการประพฤติล่วงนั้น แม้พระอริยะทั้งหลายมีพระโสดาบันเป็นต้น ก็ไม่ควรในการแกล้งปลงสัตว์จากชีวิตเป็นต้น บทว่า สันนิธิการกัง กาเม ปริพุนชิตุง ความว่า เพื่อทำการสั่งสมวัตถุกามและกิเลสกามแล้วบริโภค บทว่า เหมือนอย่างที่ตนเป็นผู้ครองเรือนในกาลก่อน ความว่า ไม่ควรบริโภคเหมือนอย่างที่ตนเป็นคฤหัสถ์บริโภคในกาลก่อน จริงอยู่ พระอริยะมีพระโสดาบันเป็นต้น อยู่ณท่ามกลางเรือน ย่อมตั้งอยู่ด้วยนิมิตของคฤหัสถ์ตลอดชีวิต แต่พระขีณาสพบรรลุพระอรหันต์แล้ว เป็นมนุษย์ย่อมปรินิพพาน หรือบวช พระขีณาสพไม่ตั้งอยู่ในกามาวจรเทวโลกทั้งหลาย มีจาตุมหาราชิกาเป็นต้นแม้ครู่เดียว เพราะเหตุไร เพราะไม่มีที่วิเวก ก็แต่ว่าพระขีณาสพดำรงอยู่ในอัตภาพแห่งกุมมะเทวดา แม้บรรลุพระอรหันต์แล้ว ก็ยังดำรงอยู่ ก็ปัญหานี้มาถึงด้วยอำนาจแห่งพระขีณาสพนั้น พึงทราบภิกขุภาวะของพระขีณาสพนั้น เพราะทำลายโทสะได้แล้ว บทว่า หาฝั่งมิได้ คือไม่มีฝั่ง ไม่มีกำหนด ใหญ่ บทว่า พระสมณะโคดมได้ปรารภกาลนานที่เป็นอนาคตไม่ อธิบายว่า ก็พระสมณะโคดมหาได้ทรงบัญญัติอย่างนี้ เพราะปรารภกาลนานอันเป็นอนาคตไม่ พระสมณะโคดมเห็นจะทรงทราบอดีตเท่านั้น ไม่ทรงทราบอนาคต เป็นจริงอย่างนั้น การระลึกถึงกำเนิด550ชาติ ในอดีตย่อมปรากฏแก่พระสมณะโคดมนั้น การระลึกถึงมากอย่างนี้ย่อมไม่ปรากฏในอนาคต พวกปริพาชกอัญญเดรัจฉีเห็นจะสำคัญความนี้ดังนี้พึงกล่าวอย่างนั้น บทว่า ตายิทังกิสุ คือไม่รู้อนาคตเป็นอย่างไร บทว่ากถังสุ คือด้วยเหตุไรหนอ อธิบายว่า พระสมณะโคดมไม่ทรงรู้ทีเดียวหรือหนอ จึงไม่ทรงระลึกถึงอนาคต คือว่าพระทรงใคร่จะไม่ระลึกถึง จึงไม่ระลึกถึง บทว่า อัญญาวิหิตะเกนะ อาณเทสเนนะ ความว่าพวกปริพาชกอัญญเดรัจฉีย่อมสำคัญสิ่งที่พึงถือเอา สิ่งที่พึงบัญญัติ อันเป็นญาณทัศนะ ซึ่งเป็นไปเพราะปรารภญาณทัศนะอื่น ซึ่งเป็นอย่างอื่น ด้วยญาณอันเป็นทัศนะ เพราะความเป็นผู้สามารถเห็น เหมือนทำให้ประจักษ์ ซึ่งเป็นโดยประการอื่น คือปรารภญาณทัศนะอื่นเป็นไป จริงอยู่ พวกปริพาชกอัญญเดรัจฉีเหล่านั้น ย่อมสำคัญญาณทัศนะอันสงบ ตั้งขึ้นแล้วเฉพาะหน้าเนืองๆ แก่ผู้เดินไป ยืนอยู่ หลับและตื่น ก็ชื่อว่าญาณเช่นนั้นย่อมไม่มี เพราะฉะนั้น พึงทราบปริพาชกอัญญเดรัจฉีว่า พวกเขาย่อมสำคัญเหมือนคนโง่ไม่ฉลาด ฉะนั้น บทว่า สตานุสารี ได้แก่ญาณอันสัมปยุตด้วยปุพเพนิวาสานุสติ บทว่า ยาวัตกัง อากังคติ ความว่า พระตถาคตย่อมทรงพระญาณว่า เราจะรู้เท่าที่ปรารถนาจะรู้ ญาณของพระตถาคตนั้นไม่ถูกปิด ไม่ถูกกั้น ย่อมไปเหมือนลูกศรที่เขายิงไปในพวงใบไม้ผุฉะนั้น เพราะฉะนั้น พระตถาคตย่อมทรงระลึกได้เท่าที่ทรงหวัง บทว่า โพธิชัง แปลว่า เกิดที่โคนโพ บทว่า ญาณัง อุปปัชชติ ได้แก่ จตุมัคคญาณย่อมเกิด บทว่า ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย อธิบายว่า ชาตินี้มีในที่สุด เพราะละเหตุที่จะทำให้มีชาติได้ด้วยญาณนั้น บทว่า บัดนี้ภพใหม่ย่อมไม่มี อธิบายว่า แม้ญาณอื่นก็ย่อมเกิดขึ้น บทว่า ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ความว่า ไม่อาศัยประโยชน์ในโลกนี้ หรือประโยชน์ในโลกหน้า บทว่า พระตถาคตย่อมได้ทรงพยากรณ์สิ่งนั้น อธิบายว่า พระตถาคตย่อมไม่ทรงกล่าวถึงคาถาอันไม่นำผู้ปฏิบัติให้ออกจากทุกข์ได้ เช่นภารตยุทธ และการลักพาสีดา บทว่า สิ่งเป็นของจริงเป็นของแท้ แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ หมายถึงติรัจฉานกถา มีราชกถาเป็นต้น บทว่า พระตถาคตทรงเป็นผู้รู้จักกาล อธิบายว่า พระตถาคตย่อมทรงรู้กาล คือทำให้มีเหตุการณ์แล้วจึงทรงกล่าวในกาลอันถึงความสมควร เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าตถาคต อธิบายว่า กระทำทออักษรให้เป็นตออักษร เพราะตรัสโดยประการที่ควรตรัส ท่านจึงกล่าวว่าตถาคต